สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็เป็นโจทย์ Error Identification ระดับสูงสำหรับสอบ C U Get C U Tech ก็เป็นข้อสอบที่ไม่ยากมากสำหรับข้อนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์มาเฉลยคำตอบนะครับ เริ่มจากส่วนนี้ก่อนเลยครับ อันนี้เป็นเรื่องของ adverb of time หรือส่วนของบุพบทวลี ให้เลือก choice คือข้อ A เราต้องพิจารณาว่าผิดหรือไม่นะครับ ข้อนี้เราสังเกตจากคำว่า to นะครับ มีคำว่า to เพราะนั้นคำว่า from กับคำว่า to มีความสัมพันธ์กัน เมื่อ from กับ to สัมพันธ์กัน แสดงว่าข้อ A น่าจะเป็นข้อที่เป็นไงครับ ถูกต้อง ลำดับต่อไป Alice Evera Freeman อันนี้เป็น proper noun เท่ากับตัวขึ้นต้นประโยค เท่ากับทำหน้าที่เป็น subject subject มีค่าเป็นเอกพจน์ อันนี้คือ verb นะฮะ มันมีข้อถูกผิดเป็นข้อ B นะฮะ เราก็มองพิจารณาก่อนเลยอันดับแรก Alice Evera Freeman มีค่าเป็นเอกพจน์ เพราะนั้น was กับ Freeman นะครับ สัมพันธ์กันไหมครับ สัมพันธ์กัน ส่วนที่ สอง ส่วนของ tense คือ was ไม่ใช้คำว่า is เพราะสัมพันธ์กับส่วนของอะไรครับ from eighteen ninety-two to eighteen ninety-five นะครับมันข้อ B ก็เลยเป็นข้อที่ถูกต้อง Dean เรามองเป็น object ก็ได้ จริงๆ แล้วมันคือ subject complement เรามองง่ายๆเป็น subject verb object at ก็เป็นบุบทเจาะจงเป็นสถานที่เล็กๆ at the พอ the เราต้องมองให้กินให้ถึงคำนามครับ กินถึงตัวนี้นามถึงตรงไหนนี่ถึง the university เพราะฉะนั้นเวลามองนามเราต้องมองถึงอะไรครับ มองให้ครบก็คือ the newly foundation university พอเราเห็นมองตรงนี้ D เป็นข้อที่ให้เราเลือกว่ามันถูกหรือผิดนักเรียนมาดูที่ newly newly ทำหน้าที่เป็น ad อะไรครับ เป็น adverb newly เป็น adverb ครับนักเรียน หลัง newly ควรจะเป็นอะไรครับ adjective หรือไม่ก็เป็นอะไรเป็น verb ถ้ามาขยาย แต่ปรากฏว่าอันนี้เป็น foundation ลงท้ายด้วย tion ลงท้ายด้วย tion foundation นะแล้วมาขยายคำว่า university ซึ่งเป็นคำอะไรคำนามนั้นคำว่า foundation เป็นคำนามมาขยายคำนามเนี่ยผิดนะครับ และไม่สัมพันธ์กับคำว่า newly เพราะนั้นตัวนี้ควรจะเป็น participle คือคำว่า founded จะได้เป็น adverb ขยาย participle และ participle ก็ไปบวกคำอะไรครับคำนามเพราะคำตอบคือตอบข้อ D ครับ ข้อ C ก็ไม่ใช่เป็นคำตอบนะครับ ก็วันนี้ยังเป็นข้อแบบง่ายๆสำหรับ Error Identification สำหรับคอร์สที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ เรียนทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง หนึ่งทุ่ม เริ่มเรียนวันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ สมัครด่วนจำนวนจำกัด เพียงแค่ ยี่สิบห้า คนเท่านั้น